สวัสดีครับพบกับเชฟตัวลายครับอยู่กับครัวข้างบ้านเหมือนเดิมครับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับขอเสนอเมนูนะครับ ปลาช่อน ต้ม ไข่มดแดง มาดูนะครับขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างครับ ปลาช่อนนะครับที่เราไปใส่เบ็ดมานะครับ แล้วก็ เครื่องต้มยำก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีมีหอมแดงแล้วก็ใส่มะขามเปียกด้วยนะครับใส่ไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ มะขามเปียกครับ ไข่นี่ทุบ ให้แตกนะครับจะได้มีกลิ่น ข่าครับ นี่ทุบไปเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับขยี้หน่อยนะครับใบมะกรูด เพื่อจะได้กลิ่นมันออก รากผักชี แล้วก็ดับกลิ่นคาวปลาด้วยหอมแดงนะครับ จะใช้หอมแขกก็ได้นะครับหอมหัวใหญ่ ก็ได้นะครับ เอาที่ตามสะดวกเลยนะครับ โอเคครับรอน้ำเดือด แล้วก็ มาปรุงรสครับโอเคครับผม น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเรามาดูขั้นตอนการปรุงรสครับ ใส่เกลือครับผม ผงชูรส ส่วนตัวใครที่ไม่กินก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ ด้วยซอสครับ ซอสจะเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็มีรส เค็มของเกลือ ขออนุญาตชิมกันเด้อ ผ่านแล้วครับ จากนั้นก็ ใส่ปลาครับ ใส่ลงไปหมดเลย เดี๋ยวรอให้ปลาสุกกันนะครับ เราค่อยเอามดแดงมาใส่ครับ ปลาสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหา ไข่มดแดงมาใส่กันครับ ไปผู้ช่วยเชฟ ตามผมมาครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ต้นมะม่วงเลยครับ เจอรังแล้วครับ อยู่ข้างบนครับ หลบนะครับหลบนะครับ หาครับ เอามาครับ โอ๊ยโอ๊ย นี่นะครับ นี่ เรียบร้อย นี่ครับ มดแดงนะครับ แต่ไม่ค่อยมีไข่เท่าไหร่ครับ มีแต่ตัว โอ้ย โอ้ยสูตรนี้อย่าหาทำเด้อครับเด้อ สูตรนี้เจ็บครับสูตรนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ย เก็บลงมาเลย เอาปิดฝาอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปรอชิมกันพร้อมกันครับ เดือดได้ที่แล้วครับ นี่ครับพุงครับพุงครับ น้ำนะครับ โรยด้วยผักชีครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมพร้อมรับประทานครับ ครับผมสำหรับเมนูปลาช่อน ต้ม ไข่มดแดงก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามดแดงไม่ค่อยมีไข่ สำหรับท่านไหนที่ดูแล้วมีประโยชน์ก็เอาไปทำตามได้นะครับหรือว่าคิดเมนูไม่ออกก็เอาไปทำ ทานที่บ้านได้อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชฟตัวลายด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ